ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันนะครับที่ถนนหลานหลวง ตะกี้ก็ข้ามคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ตรงแยกสะพานขาว ถนนหลานหลวงนะครับก็มาอีก ครั้งหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามาบ่อยนะครับสำหรับถนนหลานหลวง เป็นถนนวันเวนะครับหลานหลวงเนี่ย ก็มีช่องพิเศษอยู่ช่องเดียวนะครับอยู่ฝั่งขวา สำหรับรถฉุกเฉินแล้วก็รถประจำทางนะครับ ข้างหน้าก็คือแยกหลานหลวงนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป บรจักรนะครับเลี้ยวขวาก็จะไปราชดำเนินขึ้นสะพานพระราม8ตรงไปนะครับไปผ่านฟ้า ออกราชดำเนินเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกผ่านฟ้าลีลาศนะ ถนนราชดำเนินนอกนะครับทางขวา ไปทางด้านหน้าทางซ้ายก็จะเป็นราชดำเนินกลาง ตรงแยกป้อมมหาการนะครับ ตอนนี้ก็ติดอยู่ แยก ผ่านฟ้านะครับ รถเมล์ยูโรนี่ก็ยังมีเห็นให้วิ่งกันอยู่ เยอะอยู่นะ รถเมล์รุ่นนี้นี่ผมว่ามันน่าจะสัก20 กว่าปีแล้วนะครับ แยกผ่านฟ้าลีลาศนะครับตรงนี้ ข้ามคลองนะครับคลองรอบกรุง ตรงซ้ายก็เป็นป้อมมหาการนะครับ คลองรอบกรุงหรือว่าคลองบางลำพูนะ ตอนนี้ก็อยู่ถนนราชดำเนินนะครับ ตรงไปก็จะไป อนุสาวรีย์ชัย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศ ถนนหนทางนะครับในกรุงเทพนะครับในวันเวลาปกติ ก็คือเวลางานนี่แหละครับ รถเยอะไหมอะไรยังไงนะครับวันนี้ดูได้นะครับ นำมาฝากกันเลยบรรยากาศจริงนะครับ เส้นไหนรถติดมากน้อยอะไรยังไงนะครับวันนี้ได้ดูกันแหละ นี่คือถนนราชดำเนินกลางนะครับ สวยงามมากนะครับถนนเส้นนี้ เป็นถนน ที่เขาประดับประดาได้สวยนะครับ ข้างหน้าก็คืออนุสาวรีย์นะครับประชาธิปไตย รถก็เยอะนะครับพอสมควร นะครับ นี่คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับนี่ ถ้าเราออกซ้ายแล้วก็จะไป ถนนดินสอนะไปเสาชิงช้า นี่คือบรรยากาศนะครับถนนราชดำเนินนะครับวันนี้ก็มา รีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันสิ้นเดือนนะครับ ยุคนี้ต้องบอกว่าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจกันเลยนะครับ ทำมาหากินลำบาก ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกคอกวัวนะครับ ถนนตะนาวนะ เลี้ยวขวาก็ไป ถนนข้าวสารนะครับ ไปบางลำพู ทางนี้ก็จะไปสนามหลวงนะครับ ผมจะไปทางปิ่นเกล้านะวันนี้จะกลับบ้านแล้ว ถ้าเราวิ่งซ้ายเราก็จะออกไปทางสนามหลวงไป ปากคลองตลาดนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสนามหลวงนะครับทางซ้ายนะ ออกจากราชดำเนินกลางนะครับมุ่งหน้าขึ้นสะพานปิ่นเกล้า โอ้รถเมล์ สายปอ33นะครับจอดกัน นี่คือสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าสะพานปิ่นเกล้านะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่ง พระนครนะครับไปฝั่ง อรุณอมรินทร์นะครับ รถเมล์สาย81เขาก็มาสุดตรงนี้นะตรงอรุณอมรินทร์เนี่ย วัดอะไรนะวัดสุดา อะไรสัก ข้างหน้าก็จะเป็นแยกอรุณอมรินทร์นะครับถ้าเราจะขึ้นคู่ขนานลอยฟ้าเราก็ชิดขวาไป ผมไม่ขึ้นนะวันนี้ผมจะวิ่งข้างล่าง พานั่งรถเที่ยวกันนะครับ สี่แยกอรุณอมรินทร์นะครับเป็นถนนอรุณอมรินทร์นะ ไปทางซ้ายก็จะไปศิริราชนะครับ ทางขวาก็จะไป สะพานพระราม8ไป สมัยก่อนนี่มันมี35โบนะที่ดังๆนะน่าจะอยู่ถนนเนี่ย ถนนอรุณอมรินทร์เนี่ย สมัยนั้นผม มาทำงานกรุงเทพใหม่ๆนะครับ ตรงไปครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่เส้นบรมราชชนนีนะครับ ข้างบนก็จะเป็นคู่ขนานลอยฟ้านะครับ ฝั่งขวาก็คือห้างพาต้า ปิ่นเกล้านะครับ นี่คือสะพานข้ามแยกนะครับแยกบรมราชชนนี เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายจรัญนะครับ ถนนบรมราชชนนีนะครับฝั่งขาออกนะครับ ข้างบนก็จะเป็นคู่ขนานลอยฟ้านะครับ นี่ข้างหน้าก็คือห้าง เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า นี่ ด้านซ้ายนะ ด้านขวาก็เป็นโรงภาพยนตร์เป็นอะไรเนี่ย แถวปิ่นเกล้านะครับตรงนี้ ก็เป็นทางยกระดับนะครับ ตรงเกาะกลาง ก็คือ คู่ขนานลอยฟ้านะครับ บรมราชชนนี ก็สร้างตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ 9 นะครับหรือว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับสะพาน ทางคู่ขนานลอยฟ้า ตรงไปก็จะไปนครปฐมนะครับไปกาญจนาภิเษก ตลิ่งชัน บางแคนะครับปิ่นเกล้าพาด ไอ้บางบัวทองนะครับพูดผิด ปิ่นเกล้าเลยมาแล้วนะ นี่ตรงนี้ก็ ออกซ้ายไปนะครับก็ไปยูเทิร์นไปสะพานกรุงธนได้นะครับ ฝั่งขวาเราก็จะเห็นเป็นทางด่วน ฉิมพีนะครับ จตุจักร บางใหญ่ ตอนนี้ก็อยู่แถวตลิ่งชันนะครับอยู่ในเขตตลิ่งชัน ข้างบนก็เป็นคู่ขนานลอยฟ้านะครับตอนนี้วันนี้วิ่งอยู่ข้างล่าง พาดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ ก็อยู่ในเขตตลิ่งชันนะครับ ถนนบรมราชชนนี ก็ถือว่าวิ่งได้สะดวกดีนะครับรถก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะครับวันธรรมดา ไม่ใช่วันหยุดนะครับ นี่ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนราชพฤกษ์นะครับ ถ้าออกซ้ายไปนะครับเป็นราชพฤกษ์นะครับ ฝั่งขาเข้า นี่คือถนนบรมราชชนนีนะครับ ข้างบนก็เป็นคู่ขนานลอยฟ้า วันนี้วิ่งด้านล่างให้ดูกันนะครับ ก็วิ่งได้สะดวกสบายนะครับไม่แพ้ข้างบนเลย ก็ไปนครปฐมนะครับหลักๆแล้วเส้นนี้นะ ไปนครชัยศรีนครปฐม ผมก็จะออกตรงบางแคบางบัวทองนะครับ จะไปทางพระรามสอง ก็บรรยากาศถนนหนทางนะครับวันนี้ก็นำมาฝากกัน เป็นถนนบรมราชชนนีนะครับฝั่งขาออก อันนี้คือพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับนี่ ตรงนี้ก็มีขนส่งสายใต้นะครับ นี่ขนส่งสายใต้นะอยู่ฝั่งซ้ายเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทางออกนะครับ ถ้าเราไม่ออกเราก็ตรงไปพุทธมณฑลสาย2สาย3สาย4ไปจนถึงนครปฐมเลยนะครับถนนเส้นนี้ ออกซ้ายนะครับไปบางแคบางบัวทอง ข้างหน้าก็จะเป็น ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ก็ไปบางแคนะครับหรือว่าจะไปบางบัวทองก็ดูตามป้ายกันนะครับ ทางนี้จะไปบางแคไปนครปฐม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับคลิปต่อๆไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ